วันนี้คุณครูบอกผมว่ามีคนเพียงหนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมตอบกลับคุณครูไปว่าผมนี่แหละคือหนึ่งในล้าน ย้อนไทม์ไลน์ราวปี สองพันสิบสาม เจมส์ แมดิสันเด็กหนุ่มวัย สิบหก จากโคเวนทรีโพสต์เรื่องราวดังกล่าวลงทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาครับณวันนั้นแมดิสันยังเป็นเพียงเด็กชายชาวอังกฤษ ผู้มีไฟอยากเป็นนักเตะอาชีพเหมือนคนอื่นๆ โอเค เขาอาจเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับโคเวนทรีทีมเยาวชนตั้งแต่ แปด ขวบ หากแต่นั่นก็ยังห่างไกลและไม่มีใครล่วงรู้อนาคต ว่าคำตอบแบบคิดการใหญ่ของเจ้าหนูนี่จะเป็นจริงอย่างที่วาดฝันไว้หรือเปล่า ที่ตลกร้ายคือคนเป็นครู ผู้คอยทำหน้าที่แนะแนวให้คำปรึกษาวัยรุ่นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ดันตอกย้ำว่าฝันของเธอมันยาก เพ้อฝัน นั่นมันโอกาสหนึ่งในล้านเลยนะเจมส์ ไม่รู้สิเจอคำพูดบั่นทอนงี้ เป็นคนอื่นอาจมีซึมมีหงอ ไม่ก็ถอดใจล้มเลิกกลางคันไปแล้วทว่านั่นไม่ใช่กับเมดิสัน เด็กคนนี้กล้าหาญพอจะเชิดหน้า ตอบกลับสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าคอยดู ผมจะเป็นหนึ่งในล้านให้ครูเห็น จากเหตุการณ์ดังกล่าว วันเวลาเดินหน้าทำหน้าที่ของมันไม่หยุดหย่อนครับ สองปีให้หลังจากเด็กในทีมเยาวชน เมดิสันถูกโปรโมทขึ้นชุดใหญ่โคเวนทรีสโมสรที่กำลังโลดแล่นในลีกวัน หรือฟุตบอลระดับดิวิชั่น สาม ของประเทศอังกฤษ ถึงตรงนี้ในทางทฤษฎีแม้จะยังมีสถานะเป็นนักเตะลีกล่าง หากแต่ณวันนั้นเมดิสันคือนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัวละ มองผิวเผินในวัย สิบแปด ย่าง สิบเก้า เจ้าหนูนี่ก็ทำตามที่เขาลั่นวาจาไว้กับคุณครูสำเร็จแล้ว อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติ เด็กคนนี้ไม่หยุดแค่นั้น เจมส์แมดิสันยังคงเดินหน้าไล่ล่าความฝันต่อเนื่อง ต้นปี สองพันสิบหก เขายกระดับจากลีกวันมาค้าแข่งกับนอริชในเดอะแชมเปี้ยนชิพ โอเค แม้จะโดนปล่อยยืมช่วงสั้นๆ ไปอัพเวลกับอาบาดีนในลีกสกอตทว่าฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เมดิสันก็กลับมาแจ้งเกิดเต็มตัวกับนกขมิ้นเหลืองอ่อนครับ สี่สิบเก้า นัด สิบห้า ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์ คือผลงานสุดร้อนแรงที่เจ้าตัวทำได้กับนอริช ในเมื่อเด็กมันมีของ ต่อให้เล่นลีกรองก็มีคนเห็น ที่สุดแล้วซีซั่นต่อมาฝีเท้าของเมดิสันไปเข้าตาเลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังลีกสูงสุด ตรงนี้แหละที่เขาพาตัวเองขึ้นมาค้าแข้งบนเวทีพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ สองพันสิบแปด จิ้งจอกสีน้ำเงินตัดสินใจคว้าเจมส์เมดิสันมาร่วมทีม ก่อนจะมอบเสื้อหมายเลขสิบให้ดาวรุ่งคนนี้ทันที ความสุดยอดคือนับจากวันนั้นเป็นเวลากว่า ห้าฤดูกาลแล้วที่แมดิสันออกผจญภัยในถิ่น King Power ว่ากันด้วยผลงานฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะระยะหลัง ต้องบอกว่าหมอนี่ขึ้นแท่นตัวแบกแนวรุกเลสเตอร์ไปแล้ว ถึงตรงนี้กราฟอาชีพของเด็กหนุ่มจากโคเวนทรีก็ดูมาไกลและไปได้สวยมากๆ แต่ถ้าจะติดก็ติดเพียงอย่างเดียว คือแมดิสันมักจะเป็นเส้นขนานกับทีมชาติเสมอครับ ปัจจุบันในวัย ยี่สิบห้ากะรัตหมอนี่เพิ่งจะเคยลงสนามให้ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เพียงหนึ่งนัด ในเกมยูโรรอบคัดเลือกกับมอนเตเนโกรเมื่อปี สองพันสิบเก้า นั่นคือครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขาได้สวมยูนิฟอร์มทรีไลออน จากตรงนั้นสลับมาฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยความที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสจากเกเรตเซาเกต เวิลด์คัพหนนี้ก็เช่นกัน แม้จะโชว์ฟอร์มเก่งกับต้นสังกัด แต่ถ้าเมดิสันจะถูกมองข้ามอีกครั้งก็คงไม่ได้เหนือความคาดหมาย อย่างไรก็ตามถ้าสังเกตการเดินทางของเด็กหนุ่มคนนี้ตั้งแต่ต้นเรื่อง จะพบว่าเขาใช้ความเชื่อเป็นเครื่องมือนำทางเสมอครับ เชื่อแรกเชื่อว่าผมจะเป็นหนึ่งในล้าน เชื่อที่สองเชื่อว่านักเตะลีกวันก็มีโอกาสขึ้นลีกสูงสุด เชื่อที่สามอันนี้สำคัญเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ที่สุดแล้วความเชื่อนั้นก็พาเขามาไกลเกินฝันอีกครั้ง เช้าวันพฤหัสที่ สิบ พฤศจิกายน เซาเกตแจ้งแมดิสันผ่านโทรศัพท์ว่าเขามีชื่อติดหนึ่งใน ยี่สิบหก คนชุดลุยฟุตบอลโลก ไม่อยากจะเชื่อผมกำลังจะได้ไปบอลโลก ความฝันเป็นจริงแล้ว แมดิสันโพสต์ภาพวัยเด็กเมื่อครั้นสวมยูนิฟอร์มทีมชาติอังกฤษเต็มยศพร้อมแคปชั่นดังกล่าว จากคำบั่นทอนที่ว่ามีคนเพียงหนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เก้า ปีต่อมาถ้าครูดูอยู่ ลูกศิษย์ครูคนนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งในล้านธรรมดาแล้วนะ หากแต่เจมส์แมดิสันกำลังจะเป็นนักฟุตบอลที่ได้ไปเล่นบอลโลกด้วยครับครู